สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆและ เอฟ ซี ทุกทุกท่านคิดว่าวังสูตรหลัก สิบบนแล้วก็หลัก หน่วยบนเนาะอันนี้เป็นหลักสิบ มาที่ศูนย์ อันนี้สิบมาที่ศูนย์ สิบมาที่เจ็ด เก้า มาที่หลักสิบ หกมาที่หลักสิบ <coughs> อันนี้หลักหน่วย ศูนย์มาที่หลักหน่วยเจ็ดมาที่หลักสิบ เก้ามาที่หลักสิบ มานับกันเอ้ยหลักหน่วยบ่ได้โอ้ยแอดก็ได้นะ อันนี้ สามมาที่หลักหน่วย นี่เนาะ อันนี้ก็เป็นทั้งสองสูตรนี้ก็แอด ได้ลงไปเป็น สูตรหลักหน่วยเนาะ สูตรหลักหน่วยหลักสิบอันนี้แอดไปประมวลผลเป็นหลัก เป็นมาครบสามสามตัวบน สามตัวบนนี่ บัดนี้มันมันมันมาบ่ครบมันมาแค่สองตัวอันนี้เป็นสูตรหลักหน่วย หลักสิบก็คือกันไอแอดไปประมวลมันหลุดเนาะ นี่มันหลุดนี่มันเป็นหลักหน่วย นี่ นี่ เอฟ ซี ลางคนว่าคือตาไล่แท้ว่าซั่น ตาไล่วันนี้แอดก็เลยแยกออกมาเนาะ ก็เลยแยกออกมาให้ แยกออกมาให้เป็น หลักสิบหลักหน่วยเลยเขียนตัวให้ใหญ่ขึ้น คนเพิ่นก็ว่าตาไล่ อันนี้มันเป็นสูตร เดิมที่มันเป็นสูตรหลักสิบ กับหลักหน่วยแล้วมันแอดมาประมวลผล ประมวลผลให้เป็นมาครบ สามตัวบนแต่มันมันมันไปบ่ฮอด มันไปบ่ฮอดเก้าพี่น้องมันมาแค่สามกับสอง อันนี้เดิมที่เป็นสูตรหลักหน่วย สูตรมาที่ที่หลักหน่วยเนาะอันนี้เขามาทวนกัน หลักหน่วยหลักสิบมาทวนกันเบิ่งว่ามัน ไปยังไงมาจากไหนเนาะก็ตามสูตรก็เขียนให้มัน แอดได้แยกมามาเขียนเขียนออกมาให้มันตัวใหญ่ขึ้นนั้นเบิ่งชัดขึ้นเนาะให้มันเบิ่งง่ายขึ้น คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเป็นการคำนวณสถิติย้อนหลังผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ แป๊บเดียวนะพี่น้องเด้อ ก็เป็นสูตร หลักสิบหลักหน่วย บวกค่าเดียวมักตำแหน่งไว้แล้วบวกอันนี้ไว้แล้ว เจ็ดบวกสี่ได้หนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์เก้าสองสิบแปดได้ศูนย์ได้เจ็ด บวกหนึ่ง เป็นแปดบวกสองได้ศูนย์ ผลที่ออก ผลที่ออก หกแปดเจ็ด หกแปดเจ็ด แปดมาที่หลักสิบอ๋อ สิเบิ่งขึ้นง่ายง่ายกว่าเก่าเพราะมันโตแอดกะ ว่าเขียนตัวใหญ่เติบ พอดีจอป่ะ หกเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้า เก้าบวกหก ได้ห้าห้าบวกเจ็ดได้สอง บวกหนึ่งเป็นสามบวกสองเป็นห้า ผลที่ออกสองสองเจ็ดสองมาที่หลักสิบ สองเป็นสาม สองเป็นสามเป็นสี่ เป็นห้าเป็นหกเป็นหนึ่งเป็นแปด บวกหนึ่ง เป็นเก้าบวกสองได้หนึ่งผลที่ออก สามแปดแปด บางให้เข้าใจนะพี่น้องเด้อ บางคน เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็บ่เบิ่งกับคำนวณบ่เป็นก็เบิ่งไปตามที่มาร์กสีแดงๆนี่เนาะ อันนี้เป็นหลักร้อยครั้งที่หนึ่ง เอ้ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหน้าครั้งที่สองนะ สอง เป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าเป็นสิบเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้า บวกหนึ่งเป็นศูนย์ บวกสอง ได้สองผลที่ออกสามศูนย์เก้า ศูนย์มาที่หลักสิบ มานำกันกอดข้อกันมานี่กอดข้อกันมานะ เจ็ดแปดเก้า ได้สาม ได้ศูนย์สองบวกสามเป็นห้า หก แปด ผลที่ออกสามห้าสอง ห้ามาที่หลักสิบ ห้าบวกหกได้หนึ่งห้าบวกหกได้หนึ่ง เป็นห้า เป็นหก เจ็ด เก้า ผลที่ออกสามเก้าสอง เก้ามาที่หลักสิบ ห้าบวกหกได้หนึ่ง ห้าบวกหกได้หนึ่ง เป็น สาม เป็นศูนย์เป็นเจ็ดเป็นแปด แปดบวกเจ็ดได้ห้า บวกหนึ่งเป็นหก บวกสองเป็นแปด เป็นแปด แปดแปดในตำแหน่งหลักสิบ จะเหลือเด่นตัวนี้ ตัวนี้ติดดับ ตัดไปเลย ก็สิเหลือตัวนี้มาเบิ่งหลักหน่วย เอฟ ซี ก็เห็นแวบๆแล้วเนาะเมื่อกี้นี่อันนี้เป็น เป็นเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะพี่น้องเด้อนี่วิธีคิดวิธีทำตามนี้ตามที่มากไปแล้ว ก็ทวนไปนำกัน เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ ห้าเป็นหกเป็นเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่สี่บวกเก้า ได้สาม เจ็ด แปด ผลที่ออกหกแปดเจ็ด เจ็ดมาที่หลักหน่วย ได้สามได้เก้า เก้าบวกแปดได้เจ็ดเจ็ดบวกสามได้ศูนย์ได้เจ็ด ได้หนึ่ง ได้สองผลที่ออกสองสองเจ็ด เจ็ดมาที่หลักหน่วย กอดคอกันมาอีกแล้วสูตรนี้ สองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกแปด เดี๋ยวฉีดลงเนาะ เจ็ดได้ศูนย์ห้าบวกเจ็ด ได้สองสองสองเป็นสี่ แปด เก้า ผลที่ออกสามแปดแปด แปดมาที่หลักหน่วย แปดเก้าสิบสิบได้เก้า สาม สี่ผลที่ออกสามศูนย์เก้า เก้ามาที่หลักหน่วย สองบวกเจ็ด สองบวกเจ็ด เป็นเก้าเก้าบวกเก้าเป็นแปด ผลที่ออกสามห้าสอง สองมาที่หลักหน่วย ห้าเป็นหกเป็นเจ็ดห้าเป็นหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าได้หก หกบวกสี่ได้ศูนย์ได้เจ็ด หนึ่ง สอง ผลที่ออก ผลที่ออก สามเก้าสอง สองมาที่หลักหน่วย ห้าเป็นหกเป็นเจ็ด เป็นสาม สามบวกเจ็ด ได้ศูนย์บวกสี่ได้สี่ บวกหนึ่งเป็นห้า สิบมาหาหาหาศูนย์ไปซะที่พี่น้องเนาะ ตั้งสิบตั้งหน่วยได้บัดนี้มาสู่เตียนจังหวัดสิตีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบงวด ไอ้เก้างวดไปเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไอ้สิบเลย สิบงวดเนาะ ถ้าไปจับคู่นี่เป็นยังไงล่ะ ห้าศูนย์ห้าสี่ ห้าห้า หกศูนย์ หกสี่หกห้า นี่คู่หกหางมีมาทั้งล่างทั้งบนเนาะเนาะ จะเด่นทั้งบนทั้งล่างเลยเป็นสูตรอันนี้เป็นสูตรหลักสิบ เป็นสูตรหลักสิบ อันนี้เป็นสูตรหลักหน่วยอันนี้ก็เป็นสูตรหลักหน่วย แอดประมวลผลในงวดที่แล้วมันไปถึงแค่ ไปถึงแค่ สามไปว่าถึงเก้า นี่ถ้า ถ้าตามมาอีกเนาะมันก็จะเป็นไปที่ ศูนย์ สี่ห้าเจ็ดเก้าหกหนึ่งสาม ถ้าหลักร้อย มันก็มีโอกาสที่พี่น้องเนาะ นี่ ร้อยบนตัวเดียวร้อยบนตัวเดียวกับ ร้อยบน ร้อยสิบบนตัวเดียวไปที่เจ็ดแล้วก็ หลักร้อย ร้อยชนกันตัวเดียวตัวนี้มันก็ไปที่เจ็ดเนาะ เจ็ดมีว่าเจ็ดในนี่มี ห้ากับหกมีนี่ เจ็ดหกเจ็ดหกห้าบ่นะ เจ็ดหกห้าเจ็ดหกสี่ เจ็ดห้าห้าเจ็ดห้าสี่เป็นซั่น แล้วก็หนึ่งมันก็ติดมาอีกใน ตำแหน่งสูตร ร้อยบน ไอ้หลักร้อยเจ็ดตัว ก็มีนำในสองตัวนี่ แต่เจ็ดประมาณก็สิ ก็ไปหนึ่งวะ ตัวเดียวมันโอกาสหลุดมันก็มีสูงแต่ว่ามันก็ มันอยู่ในตำแหน่งมันก็สดหลายสูตรแต่ว่าในตำแหน่งหลักสิบมันดับหลักสิบ นะพี่น้องเด้ออันนี้มัน สูตรนี้มัน เจ็ดเนี่ยมันดับดับหลักสิบดับหลักหน่วย แล้วก็มันเหลืออยู่ ตำแหน่งเดียวคือ ตำแหน่งหลักร้อยสูตรนี้มันเป็นสูตรหลักร้อยหลักสิบ สูตรหลักร้อยหลักสิบ แล้วหลักสิบมันดับไปเนี่ย มันก็จะเหลือหลักร้อย ดับหลักหน่วยนะมันก็จะเหลือหลักร้อยตัวเดียวเนาะ อันนี้เป็นหลัก สิบบนนะพี่น้องนะ หลักหน่วย หลักหน่วยตัดบ่ได้จากสูตรมันจากตัวเลยมันนี่ ศูนย์กับสี่ก็ตัดบ่ได้เนาะ ถ้ามันมากหน่อยก็สิ สี่นี่ก็ มีตำหนิติด สี่ติดดับอยู่ตัวนี้พี่น้อง มันจะเหลือห้ากับศูนย์ นี่ เนาะ เอานี่เป็นสูตรหลักสิบบนกับ หลักหน่วยบนเราได้ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ